ไปดูอีกเรื่องนึงค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องของเยาวชนค่ะคำว่าครอบครัวนะคะ หลายคนมองว่าต้องมีพร้อมพ่อแม่ลูกค่ะ แต่มีเด็กอายุเพียง สิบเอ็ด ปีค่ะอาศัยอยู่กับญาติแล้วก็ญาติพี่น้องหลายคนขาดการดูแลเอาใจใส่ แต่เด็กคนนี้นะคะกลับไม่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองอะค่ะขาดในการใช้ชีวิตด้วยการช่วยเหลือของคนรอบข้างแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ จนได้รับความรักจากครูแล้วก็เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจสำคัญติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ทำให้หนูมีวันนี้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ให้มา ส่งหนูเรียนจนจบและหนูก็ขอโทษที่ทำให้แม่เสียใจ
น้องข้าวหอมเด็กหญิงอาริยาภาวังหิน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนหนองขามประชาบำรุง
แต่วันนี้แม่อาจไม่ได้อยู่กับหนูอาหารที่อร่อย
อ่านเรียงความที่เขียนถึงแม่อันเป็นที่รัก ที่ปัจจุบันไม่ได้อาศัยอยู่ด้วย สะท้อนออกมาจากใจที่คิดถึง แม้จะมีความโหยหาและเกิดความเหงาบ้างบางครั้ง แต่ข้าวหอมก็ไม่ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต ยังคงอยู่ด้วยความสุขสนุกกับการเล่าเรียน ช่วยเหลือครูและเพื่อน แม้บางครั้งเกิดความท้อใจกับชีวิตที่มีครอบครัวไม่สมบูรณ์
แม่คือคนที่ทำอาหารอร่อยมาก หนูคิดถึงแม่มากๆ ของเล่นแพงที่หนูอยากได้แม่ก็ซื้อให้ แม่คอยตักเตือนสั่งสอนหนูมาแต่เล็กจนโต อยากกินของแพงๆแม่ก็พาไปกิน อยากได้อะไรก็ซื้อให้
ทำไมหนูเขียนอย่างนี้ หนูคิดอะไร
หนูก็หนูหนูไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่เล็กค่ะ หนูก็อยากเจอหน้าแม่ อยากเจอหน้าแม่อีกครั้ง หนูก็เลยแบบเขียนไปเลย
ข้าวหอมเด็กหญิงอาริยาภาวังหิน อาศัยอยู่บ้านหลังเล็กๆกับพี่ชายในครอบครัวใหญ่ แม่ไม่ได้อยู่ด้วย พ่อทำงานรับจ้างไม่มีเวลาดูแล มีเพียงย่าที่มีอาชีพขายขนม คอยสั่งสอน ข้าวหอมจึงต้องดูแลตัวเอง และช่วยแบ่งเบาภาระคนในครอบครัว ทั้งล้างจาน ซักผ้า ช่วยงานบ้านเท่าที่ทำได้ บนความรับผิดชอบของเด็กอายุเพียง สิบเอ็ด ปีที่มากเกินตัวแต่ข้าวหอมก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งเรื่องของการเรียน
หอมจะอาศัยอยู่กับ ย่า ย่า ย่าเป็นคนดูแลค่ะ แล้วข้าวหอมจะมีพี่พี่ชาย คนหนึ่งค่ะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นครอบครัวที่ กลับบ้านข้าวหอมจะต้องรับผิดชอบในการล้างถ้วยล้างจานนะคะ ถ้าวันว่างจะออกไปขายพวกขนมช่วยน้าค่ะ แล้วก็ จะซักผ้ารีดผ้าเองตลอดค่ะ คือดูดูแลตัวเองเลยค่ะ
อุปนิสัยอบอ้อมอารี ร่าเริง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ระหว่างที่อยู่โรงเรียนของข้าวหอมจึงดูมีความสุข สนุกกับการได้ช่วยเหลือคุณครูและเพื่อนๆ จะมีบ้างที่แอบเหงา แต่โชคดีที่มีเพื่อนและครูคอยเอาใจใส่ดูแล
ข้าวหอมเป็นคนน่ารัก มีจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อนค่ะ
เวลาอยู่ห้องเรียนตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนค่ะ
เรียนเก่ง ตั้งใจเรียน ขยัน แล้วก็ช่วยสอนการบ้านเพื่อนค่ะ
โรงเรียนหนองขามประชาบำรุง ตั้งอยู่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสองถึงป หก มีนักเรียน เก้าสิบเอ็ด คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่อาชีพรับจ้าง ไม่มีเวลาดูแลบุตรหลาน และมีนักเรียนหลายคนที่อยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ ครูจึงต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ
ผู้ปกครองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพรับจ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นผู้ปกครองที่อพยพเข้ามาใช้แรงงาน เป็นพนักงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ปกครองที่มีรายได้น้อยค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ครอบครัวแตกแยกนะคะ แล้วส่วนใหญ่อะเด็กจะอยู่กับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าค่ะ อ๋อ น้องข้าวหอมเนี่ยจะอยู่กลุ่มที่สามนะคะ ซึ่งมีปัญหาครอบครัวนะคะ แล้วครอบครัวยากจน แต่น้องข้าวหอมเป็นเด็กที่เรียนดี มีจิตอาสาช่วยเหลือโรงเรียนตลอดนะคะ โรงเรียนก็จะดูแลเป็นพิเศษ โดยอาจจะให้ช่วยขายของสหกรณ์ด้วยนะคะ ก็จะมีได้ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็น ถ้าจะมีทุนมาเนี่ยเราก็จะจัดอยู่อันดับต้นๆเลยค่ะ
บนสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำ เด็กที่เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ ครอบครัวที่บกพร่อง ขาดความรักและความสุข เด็กหลายคนอาจโหยหาความรักจากการเลือกที่จะเดินเส้นทางที่ผิด แต่ก็ยังมีเด็กอีกหลายคนที่มองว่าการเลือกชีวิตที่ปลอดภัยและมีความก้าวหน้าได้ ไม่จำเป็นต้องเกิดกับเด็กที่อยู่ในอ้อมกอดที่สมบูรณ์เท่านั้น แต่หาได้จากกำลังใจของคนรอบข้างชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนตรชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT Khonkaen รายงาน
ชื่นชมน้องข้าวหอม
ค่ะ
พอหวนคิดเลยพอเห็นน้องข้าวหอมหวนคิดถึงตัวเองตอนสมัยวัยน้องข้าวหอมเราไม่ขยันแบบนี้เลยนะคะ
น้องขยันมากค่ะอ่าตั้งใจเรียน
ใช่เลิกเรียนก็ไปช่วยคุณย่าไปช่วยที่บ้านนะคะล้างจานทำกับข้าวทำขนมชื่นชมมากๆแล้วก็ยังเรียนดีอีกด้วย
ค่ะ อ่าถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆนะคะก็ตั้ง่ใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดี
ใช จะบอกว่าน้องเข้ากับคำขวัญปีนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองอ่าถึงแม้ว่าเราอาจจะด้อยโอกาสในด้านไหนด้านหนึ่งนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาทางครอบครัวไปบ้างอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าน้องเลือกเองเลือกที่จะเป็นเด็กดีเลือกที่จะช่วยครอบครัวแล้วก็ยังเรียนเก่งด้วยชื่นชมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ